นี่คือทะเลสาบ ชายหาดที่เกาะเสม็ด ณ จุดนี้เราอยู่ที่ หาดทรายขาว หาดทรายแก้วนะครับ หรือที่ว่าอนุสาวรีย์นางเงือกนะครับ ตอนนี้จะมี นักท่องเที่ยวเบาบางไม่ค่อยเห็น ในนี้คุณนายละไมก็มาเที่ยวด้วย ส่วนที่เรามุงไป วิวที่เราเห็นนั้นก็คือ จะมีของน้อยนิด สำหรับวันนี้ เพราะที่นี่เกาะเสม็ดที่นี่จะมีหาดเยอะมาก หาดนุ่งหาดนี่เต็มไปหมด และยิ่งกว่านั้น ฝรั่งมีน้อยมากในเกาะเสม็ดนี้ ได้ยินจาก เจ้าของโรงแรม กล่าวไว้ท้าทาย วันนี้เราก็ มาว่ายน้ำที่นี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็ไปที่ อื่นต่อ ขณะนี้ก็ เวลาเที่ยงแล้วไปดูที่อื่นต่อบ๊ายบาย